ตอนนี้เราอยู่กับฟอร์จูนเนอร์นะครับผมฟอร์จูนเนอร์ขับสี่ fulltime นะครับ
อ่า
นี่ fulltime fulltime เกียร์ธรรมดา
ฟอร์จูเนอร์ใครฟอร์จูเนอร์พี่อ้นนะครับผม
นี่พี่โอเลสซิ่งครับ
โอ้เข้าใจความแรงแล้วว่าทำไมเขาแซงได้
อ่า อือหือเป็นยังไงล่ะครับ
นัดโม อุ้ยเบรกก็นุ่มคลัตช์ก็นุ่ม
เป็นไงครับสัมผัสแรกพี่เอ็มบรรยายหน่อยครับ
เอารถคันนี้นะครับแม่งสมกับเป็นรถของของแบบ มืออาชีพด้านอะไหล่
ไปทางตะวันตกเฉียงใต้
อ่า
คือ มีแต่ของพรีเมียมนะครับถึงแม้จะเป็นรุ่นธรรมดาแต่ของในรถอะแบบโคตรโอเคอะ
ไม่ธรรมดา
เออ เฮ้ยแต่ full-time ของ full-time ของ toyota ขี่ดีกว่า full-time มิซู
อ่าฮะ
มันไม่ค่อยดึงมือเว้ย โหแล้วคลัตช์นิ่มโคตรเบรกนิ่มมาก
อืมมันขับสบ
นิ่มกว่ารถไอ้นัทอีก
ขับสบาย
เออขับสบาย
อืม
นี่สบายกว่านี้คือนอนอยู่บ้านแล้วจริงๆ เอ้ยดีดีดี เพิ่งเคยขับฟอร์จูนเนอร์เกียร์ธรรมดา
เจ๋งอ่ะ ว้าว มันว้าวอ่ะ มันว้าว
นี่นะครับ ฟอร์จูนเนอร์คันนี้นะครับสิ่ง rare ๆที่ผมหาได้นะครับนี่กระจกมองหลังตัดแสงออโต้บอกทิศทาง
อ่า
กระจกมองข้างนี่ตัดแสงออโต้
กระจกมองข้าง เออไฟไฟ
ไฟ TikTok นี
ไฟ
่ นี่นะครับไฟ TikTok กระพริบได้ <laughs> เจ๋งว่ะ
rare item ปะล่ะตัวนอกตัวนอกออกนะครับ
พวงมาลัยนะครับ
พวงมาลัย
แน่แน่นอน
อ่าแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเบาะผ้าเกียร์ธรรมดา
เออแต่ตรงนี้เบาะผ้าโอ้ยขับโคตรดี